สวัสดีครับสำหรับในคลิปชุด Apollo หนึ่งถึงสิบเจ็ด พิชิตดวงจันทร์นะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะ แต่ว่านับเป็นตอนที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ย ตอนที่แล้วนับเป็นตอนที่ศูนย์นะครับ เป็นเรื่องของ intro ของที่มาของโครงการอพอลโลนะ ดังนั้นคลิปนี้นับเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มจากอพอลโลหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ยานอพอลโลหนึ่งเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ทาง NASA เนี่ยได้ตั้งโครงการอพอลโลขึ้นมา แล้วก็ได้เลือกวิธีนะเดินทางไปดวงจันทร์อย่างปลอดภัยไปแล้วก็กลับด้วยนะกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ออกแบบจรวดนะครับ ออกแบบยานอวกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็คือ การทดสอบจริงในการใช้งานนะครับ ภารกิจของ Apollo หนึ่งเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อ ทดสอบตัวจรวดนะครับ แล้วก็ตัวยานอพอลโลเองระบบควบคุมต่างๆใน command module ของอพอลโลนะครับ พร้อมกับ นักบินอวกาศสามนายนะครับ ขึ้นไปพร้อมกับตัวยานนะครับ รอบนี้ก็คือ NASA ถือว่าได้ทดสอบความรู้ต่างๆที่ได้จากโครงการ Mercury ได้ข้อมูลดีๆมาจากโครงการ Gemini ได้มากพอแล้ว ได้มั่นใจแล้วว่า ยานอวกาศเนี่ยมีความปลอดภัยที่จะนำมนุษย์ขึ้นไปนะครับ ในวัตถุประสงค์ของอพอลโลหนึ่งก็อย่างที่บอกนะก็คือทดสอบระบบเริ่มต้นหลายๆอย่างของตัวยาน แล้วก็ ตั้งแต่ระบบจรวดตั้งแต่ตอนที่ยิงขึ้นไปนะครับ อยู่ระหว่างวงโคจรรอบโลกนะว่ามนุษย์สามคนสามารถอยู่ได้หรือไม่ระบบช่วยชีวิต ระบบออกซิเจนนะครับสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ แล้วก็รวมถึงระบบ โลกกันความร้อนในการที่ re-entry หรือการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกว่าทนความร้อนได้ดีหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คืออพอลโลหนึ่งนะ ซึ่ง เอ่ออพอลโลหนึ่งนี้นะครับมีกำหนด ยิงขึ้นสู่อวกาศเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ จะสังเกตได้ว่า นาซาเนี่ยได้ประกาศนะครับโครงการอพอลโลเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะฮะแต่ว่า กว่าที่จะได้เริ่มทดสอบจริงๆเนี่ยนะครับก็ ผ่านมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเสียเวลากับการออกแบบ หลายๆอย่างออกแบบจรวดแซเทิร์นนะฮะอันนี้ก็กินเวลานานเป็นสิบปีนะฮะออกแบบตัวยานอพอลโลนะครับ ก็กว่าจะเลือกวิธีการกว่าจะได้ข้อสรุปนะครับ ก็ผ่านมาจนถึงปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ รวมถึงเออมันเสียเวลากับโครงการ Mercury กับ Gemini ด้วยนะครับ เพราะว่า NASA ต้องการมั่นใจทดสอบหลายๆอย่างนะครับ เอ่อเนื่องจากว่าในภารกิจของ Apollo หนึ่งเนี้ยยังไม่มียานในส่วนของยานดวงจันทร์ Lunar Module เนี่ยยังไม่ได้ขนไปด้วยนะครับ ก็จะทดสอบแค่ตัวยาน ตัวยาน Command Module กับ ตัวยาน ตัวยานอพอลโลที่เป็นตัวที่เก็บเก็บเชื้อเพลิงเก็บเก็บตัว ทรัพยากรนะครับแค่แค่ส่วนเดียวนะครับงั้นจะไม่มียานดวงจันทร์ไปด้วยดังนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้จรวดที่มีขนาดใหญ่อย่าง Saturn ห้านะครับ จึงใช้จรวด Saturn หนึ่ง บี ขนาดเล็กลงมาหน่อยก็เพียงพอแล้วในภารกิจนะครับ มีแผนการเนี่ยก็คือจะทดสอบจริงในการอยู่ในอวกาศเนี่ยจะโคจรรอบโลกในวงโคจรต่ำนะครับก็คือประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรถึงประมาณสามร้อยกิโลเมตรจากพื้นโลกนะก็เป็นวงโคจรต่ำเพื่อทดสอบระบบนะครับ ก็ จริงๆแล้วตามแผนการเนี่ยตั้งใจจะอยู่ในภารกิจเนี่ยถึง เป็นอาทิตย์เลยนะเป็นสัปดาห์นะครับมันอยู่เป็นสัปดาห์นะฮะ แต่ว่านะครับมันก็ Apollo หนึ่งนะครับอย่างที่เข้าใจว่าเป็นการเริ่มต้นยานอพอลโลลำแรกนะครับ NASA หรือทางอเมริกาเนี่ยพยายามจะเร่ง ทำทุกอย่างเพื่อตอบโต้ทางโซเวียตที่ เรียกว่าโซเวียตตอนนั้นเนี่ยคือขึ้นนำนะครับเรียกว่าขึ้นนำ ข่มขวัญทางอเมริกาไปก่อนในวงการอวกาศในหลายๆอย่างทั้งสปุตนิกทั้งยูริกาการินหรือแม้แต่การส่งส่งยานอวกาศไปถึงดวงจันทร์เนี่ย โซเวียตทำได้ก่อนนะครับดังนั้นตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ไม่สุขนะจึงต้องเร่งทำอะไรสักอย่างนะครับโครงการอพอลโลก็ เป็นหนึ่งในนั้นนะที่รัฐบาลพยายามผลักดันทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ จนกระทั่งนะครับ มีการกำหนดนะครับกำหนดซ้อมนะครับกำหนดซ้อมนะครับ ก่อนจะขึ้นไปในในวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าหกเจ็ดเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับก็ไม่กี่วันนะครับ ล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนก่อนกำหนดเนี่ยก็มีกำหนด ซ้อมนะครับภารกิจซ้อมนับถอยหลังที่ฐานยิงจรวดนะครับฐานยิงจรวดนี้ก็อยู่ที่ ฐาน Launch Center ที่สามสิบสี่นะครับเป็นฐานปล่อยหมายเลขสามสิบสี่นะครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับนักบินอวกาศสามนายได้แก่กัส กิสซอมเอ็ดไวท์แล้วก็โรเจอร์เชฟฟี่นะก็ เป็นสามคนที่ถูกเลือกรับเลือกให้อยู่ในภารกิจ Apollo หนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ เกิดเหตุนะครับก็เกิดเหตุเศร้าสลดขึ้นมานะครับเกิดเหตุเศร้าขึ้นมานะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้วนะครับก็ เกิดเหตุ ในระหว่างที่นักบินอวกาศทั้งสามคนนะอยู่ในตัวแคปซูลของยาน Command Module แล้วเนี่ยนะ อยู่บนฐานปล่อยนะครับอยู่บนฐานยิงจรวดนะ ฐานนี้คือจรวดเนี่ยตั้งสมบูรณ์และเตรียมพร้อมในการปล่อยแล้วนะครับ ตั้งสมบูรณ์แล้วนักบินอวกาศทั้งสามคนนี้เข้าไปในส่วนหัวของจรวดแล้วก็คือยานอพอลโลมันตั้งอยู่บนส่วนบนสุดใช่ไหมเข้าไปนั่งประจำที่แล้วนะครับคือยังไม่ได้ปล่อยจริงนะแค่ซ้อมระบบก่อนวันนี้ซ้อมระบบก่อน ซ้อมระบบการนับถอยหลังครับภารกิจในวันนี้คือซ้อมระบบการนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก่อนจุดระเบิดเครื่องยนต์นะอันนี้ซ้อมก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะ ปรากฏว่านะครับก็เกิดเหตุสลดขึ้นตั้งแต่อพอลโลลำแรกนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ด้วยความเศร้าด้วยความตายนะครับก็อ่านเรื่องนี้ทีไรก็รู้สึกเศร้ารู้สึกหดหู่ทุกทีนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นการเริ่มต้นนะมันคือการเริ่มต้นที่ไม่น่าที่จะเริ่มต้นแบบนี้ครับเราไม่รู้ว่าจะไปต่อได้หรือไม่ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นักบินอวกาศทั้งสามคน นะครับก็อยู่ในแคปซูลแล้ว ปรากฏว่าถ้า ถ้าจับคำในการสื่อสารกันได้ระหว่างภาคพื้นดินเนี่ย จะพบว่ามีการแจ้งเรื่องของกลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมาในห้องนักบินนะฮะ มีกลิ่นเหม็นไหม้นั้นมานะหนึ่งในสามคนนี้แจ้งขึ้นมาว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้กลิ่นควันไฟนะครับหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเนี่ยก็ เสียงนั้นก็เงียบไปนะครับมีเสียงสื่อสารคุยกันไม่กี่นาทีแล้วก็เสียงก็เงียบไปนะครับก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ นะครับไฟไหม้ ห้องนักบินอพอลโลหนึ่งนะครับ นักบินอวกาศทั้งสามคนไม่สามารถหนีเอาชีวิตออกมาได้นะครับก็เสียชีวิต ทั้งสามคนเลยนะครับ เหตุการณ์ในอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก ประตูนะครับประตูยานที่เปิดไม่ออกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดของทาง NASA ที่ ต้องรีบแก้ไขนะครับ นักบินอวกาศทั้งสามคนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าประตูเปิดออกเนี่ย คิดว่าคงหนีออกมาได้นะครับประตูมันไม่ได้อยู่ไกลจากจากจากตัวที่นั่งจากที่นั่งเลยเพราะว่ามันเป็นยานลำเล็กๆแคปซูลเล็กมากนะ นั่งอยู่เนี่ย นักบินที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาก็เป็นประตูทางออกแล้วนะครับมือสามารถเอื้อมจับได้นะฮะมือสามารถจับประตูได้แต่วันนั้นเปิดไม่ออกนะครับเป็นความผิดพลาดด้านกลไกนะฮะแล้วก็ วัตถุติดไฟในยานเนี่ยก็ มีเยอะนะครับ ภายหลังเนี่ยก็ NASA ก็ได้เอาพยายามแก้ใหม่ครับเอาวัตถุติดไฟ ออกไปนะครับแต่ว่ามันก็ โชคร้ายที่อพอลโลหนึ่งเนี่ยต้องประสบเหตุซะก่อนก็คือเราเสีย นักบินอวกาศ ที่ทรงคุณค่าไปทั้งสามนายตั้งแต่อพอลโลลำแรกเลยนะครับอันนี้ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ นะครับก็ยานลำแรกก็ล้มเหลวซะแล้วสำหรับโครงการอพอลโลนะครับสหรัฐเป็นฝ่ายพ่ายแพ้โซเวียตอีกครั้งหรือไม่นะเพราะว่าเริ่มต้นมาก็เริ่มต้นด้วยความ สูญเสียซะแล้วนะครับในอพอลโลหนึ่งนะ เอ่อสำหรับฐานยิงนะครับหมายเลขสามสิบสี่เนี้ยนะครับก็ ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็น เป็น memorial ของนักบินทั้งสามคนนี้อยู่นะครับก็ที่ถ้าใครจำได้ก็มันจะปรากฏอยู่ใน ภาพยนตร์เรื่องอาร์มาเกดดอนด้วยนะครับที่มีฉากฉากหนึ่งที่ไปปรากฏอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็เป็นเป็นฐานยิงนะครับเปล่าๆนะครับ NASA ก็รักษาไว้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ สำหรับ Apollo หนึ่งนะครับก็เริ่มต้นด้วยความ ล้มเหลวของ NASA นะครับก็ต้องรวบรวมพละกำลังรวบรวมจิตใจทำงานกันต่อไปนะครับในตอนหน้ามาพบกับ Apollo ลำต่อไปนะครับ Apollo สองนะครับว่า NASA จะกลับมาจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่นะครับติดตามชมตอนต่อไปครับ